จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยสูตรสองเม็ดของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ ยี่สิบสี่ เฮาก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปดกันก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด สองห้าหกสี่น้อยสูตรสองเม็ดน้องจอยให้เด่นแปดเด่นสามวิ่งลูดพร้อมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าผลสรุปน้อยเฉพาะกิจออก เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์สามศูนย์น้องจอยบ่มีจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยลุดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข่าเด่นสามจ้าพี่น้องจ้าเด่นสามวิ่งรูดสามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าสายวิ่งสายรูดอาจสิเข่าเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะสามศูนย์แต่ตัวจอน้องจอยรูดไปจ้าพี่น้องจ้า สองตัวล่างหกห้าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะหกห้าหาหกอันนี้น้องจอยก็ถือว่ารูดไปจ้ะ น้อยพิเศษสามเจ็ดสาม สามเจ็ดสามเนี่ยน้องจอยมาเข่าตัวกับสามเจ็ดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้าพี่น้องจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะเจ็ดสามน้องจอยเข่าตัวกลับจ้า สองตัวล่างน้อยพิเศษศูนย์หก ศูนย์หกหกศูนย์น้องจอยบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า น้อยปกติ สามเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งอันนี้น้องจอยก็ถือว่ารุดไปจ้ะ สองตัวล่างน้อยปกติสองแปด สองแปดนี่น้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแปดสองจ้าพี่น้องจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเข่าเด่นแปดจ้ะ น้อย วี ไอ พี เก้าหกเจ็ด เก้าหกเจ็ดไอ้น้องจอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะสองตัวล่าง วี ไอ พี ก็หนึ่งหกหนึ่งหกน้องจอยบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า สรุปฮานอยสูตรสองเม็ดของวันที่ยี่สิบสามน้องจอยเข้าเด่นแปดเด่นสามนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็มาเข้า น้อยปกติจ้ะสองแปดน้องจอยเข้าตัวกลับแปดสองนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะแล้วก็มาเข้าน้อยพิเศษเนาะจ๊ะเนาะน้อยพิเศษเจ็ดสามน้องจอยเข้าสามเจ็ดตัวกลับเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าแถมเป็นตัวเน้นที่น้องจอยเน้นให้พร้อมจ้าพี่น้องจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยเข่าสองน้อยจ้าพี่น้องจ้านี่ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ของน้องจอยเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าฮานอยสูตรสองเม็ดวันที่ยี่สิบสี่เดือนแปดสองห้าหกสี่ มาฟังคำเตือนกันจักหน้อยเนาะจากก่อนจะไปรับชมกะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกสิมีเขามีรุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปะปนกันไปจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นมาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะจ้ะเนาะ เด่นสูตรสองเม็ดเมื่อนี้น้องจอยจะให้เด่นสี่จ้ะ แล้วก็เด่นหนึ่ง เด่นสี่เด่นหนึ่งวิ่งรูดพร้อมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเจาะกันจ้ะตัวเจาะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าเด่นหนึ่งก็สิมีหนึ่งหนึ่งจ้ะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้น หนึ่งหนึ่งจ้า สี่สอง หนึ่งแปด สี่หกจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดมักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้าพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า